โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ตู้ขอมาครับคุณยาย
สวยเมียว
เอ้า มันกลายเป็นคนแล้วเหรอ
ฉันคงต้องไป คงล้างฉันไว้ไม่ไหว ครั้งที่เธอทำ ที่ตรงขบวนรถไฟ เธอยิ้มให้ฉันเหมือนเคยเหมือนวันแรกที่เจอกัน
โจโจ
ยิ้มเธอจังเล
โจโจ
พอนึกว่าภาพที่เราเคยได้เห็นกันประจำพรุ่งนี้มันคงไม่มี ให้กอดให้อุ่นอีกครั้งจะจำให้ดี วันเวลา
เกลจริงเลยครับ
ตกใจนึกว่าไทย
หมุนเป็นวงยังย้ำเรื่องที่เคยมีอยู่จริง
ไอเกลทำไมเสียงเอ็งแหลมแท้วะ
ถ้ามองให้ดีบางสิ่ง
แคปบี
ผิดอด
เราทิ้งมันไปง่ายดายเหลือเกิน
คนมันไม่ใช่อะไรมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วเว้ย
มีคำบางคำ
เสียงเกลแหลมเหรอ ไอ้ต๊อดเสียงเกลแหลมขึ้นเหรอ
ไม่หรอ
เสียงเกลแหลมขึ้นเหรอแต่ปรับแป๊บ
ใช่หรอใช่หรอ
ก็เขาบอกแบบนั้น
โอ้ยที่รถมันโคตรแรงอะเกล
ไอ้นี่คืออะไร MID ปรับแบบปกติแล้วกัน ฮัลโหลแบบนี้ดีขึ้นยัง แล้วกันนี้ดียัง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วกูตอนเนี้ย
น่ะดีขึ้นหรือเปล่า ตรงท่าเรือขายปลาน้ำลึก อย่าเพิ่งเอาเรือเข้ามาขายกดอน เอ้า มึงหนีตำรวจอยู่เหรอ
โอ้โหเกลมึงดีนะดูตั้งนานไม่เสด็จ
กูไม่เรียนรู้เรื่องเลย กูขับรถโคตรกาก
ไอ้เหี้ยกูไม่เคยขับคันนี้
ไม่ทางตัง
ไอ้เวสไอ้เหี้ยมึงก็สรรหาไล่นะไอ้นรก
มาเดี๋ยวเกียวขับเองมึงเอาหวังหนูซ่องรถนะ
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้
โอ้
ตอลอ
มึงตอลออย่ายิงสิ เอ้าไอสัตว์นรกนี่
เอลพี่เองว่าพี่เอลนะ
ก็เพราะมึงไงถึงว่า แล้วมันจะแตกปะเนี่ย
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวต้องขึ้นคนขับก่อน แป๊บนึงเกี่ยว ขึ้นเลยขึ้นเลย
แต่ดูมึงดูนะ มึงดูไอ้ตอน
อ่ะกูจะดูมึงแสดงดิมึงแสดงดิเอา อุ้ยเกลโคตรเก่งอ่ะตำรวจรู้แล้วไปเลยไปเร็ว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 
มันยังเปิดหัวอยู่เลยมึง
เออมันขับเลยไปไกลเลยมันไปทางพระราม8มันไม่เห็นเราเมื่อกี้เราแรงจัด
มันอยู่ข้างหน้าเราเมื่อกี้ เห็นปะ
เร็วมันไปเร็ว มันมาแล้วเกลมันมาแล้ว
โอ๊ย ใครแม่งเอาเสามาไว้ตรงนั้นวะ
เกลเร็วเร็วมันไม่ไหวกันแล้วหรอกไอ้ตำรวจอะ ลูกกูทำเสียงนี้ทำเหี้ยอะไรวะโอ๊ย
มึงก็
กูเป็นคนแล้วไอ้เหี้ย
แล้วนี่นะ
เออกูเริ่มเป็นหมาไม่ไหวเฮ้ยกูติดกูอินโลไปหน่อยโทษที
โอ๊ย
ตำรวจไม่ไหวตำรวจอย่าชนดิตำรวจอย่าชนดิ ไอ้เกม ไม่ไหวตำรวจยิงไม่โดนไปเร็วไปเร็วตำรวจยิงไม่โดน เฮ้ยเหือหลอกเหรอ เลยเวทไปแล้วไปเร็ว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 
กูรอดแล้วไม่ยังตามอยู่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยแม่งกัดแล้วไม่ปล่อยเลยว่ะเฮ้ยแม่งกัดแล้วไม่ปล่อยเลยว่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูหนีให้สุดมึงดู
หนีให้สุดหนีให้สุดมันไล่เราไม่ไหวหรอก อันนี้มันดูทรงแล้วมันตำรวจมันฝึกหัดมันเอารถเพื่อนมันมาดูทรงแล้วอ่ะโอ๊ยไอ้เกลมึงอย่าชนเยอะดิเหี้ย
ไอ้เกลยิงยางแม่งเลยปะ แม่งเหวอแม่งเหวอแม่งเหวอ
เอ้ยแม่งหลอนแม่งหลอนตำรวจแม่งหลอนในเกมตำรวจแม่งหลอนดูดิ
มึงกูรอดยังวะแอบก่อน
เกลมีกล่องวะเกลมีกล่องวะซ่อมก่อน
มีเอาลง กูรอดแล้วปะ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ไม่มีตรงว่ะ
กล่องปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
โอเคไป มันไม่ตามมาแล้วมันไม่ตามมาแล้วมันไม่ตามมาแล้วล่ะ เรียกช่างยังเรียกช่างยังไงเกล
ยัง เรียกก่อน
มึงเรียกช่างหรือยังไอ้เกล
นี่ไงกำลังเรียก
มึงเรียกเร็วๆสิไอ้เชี่ย
เฮ้ยมันวนเวียนแถวนี้ว่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเหม่อแป๊บโอ๊ยกูอินโลกูเพี้ยนไปหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่น่าเป็นหมาเลย
ในรถไม่มี
ไอ้เกลเราต้องไป training แล้ว ไอ้เกลมึงได้ยินกูไหม
ทำไมอ่ะ
เขามีนัดไปซ้อมกันวันเนี้ย
โอ้ว่ะเรื่องรอช่างก่อน
ฮัลโหลไอ้เกล เราจะไปซ้อมกันไหมเนี่ย
ไปนี่รอช่างก่อนไง
โอเคโอเคโอเค อยู่นี่
เธอเป็นแฟนฉันแล้วกะลาจริงๆนะแต่เขาอยากให้ผู้ใหญ่ยอมรับก่อนอยากให้มั่นใจว่าจะดูแลนะ
เป็นไรอ่ะ สวัสดีครับ เอ้ยน้องเด็กไหนอ่ะลงมาดิ
ว่าไงครับ
เสียงเป็นเฮียอะไร ฮะ อุ้ย mini heart เหรอหืม
พี่มาต้องรถหรือเปล่ารถหนูอยู่ในพุ่งน้ำ
ช่างครับรถอยู่ในพุ่มครับช่าง
อ่ะ กระเป๋า1310ครับ
หลุดหัวเราะทำเฮียอะไรไอ้ช่างเบื้อน
ช่างอะไรอ่ะช่างอะไรไม่มีชุดอ่ะ
มึงกลับเองซะไอ้ช่างเวร
วันนี้วันหยุดครับ แต่ช่างซ่อมให้นะ
ช่างปลอมปะเนี่ย
ไม่ปลอมไม่ปลอมไม่ปลอมครับ1310ครับ
เอ้า อะไรนี่ช่างตกลงคนไหนช่างจริงช่างปลอมอ่ะ
อันนี้ช่างครับ
คุณช่าง เขาบอกว่าคนนี้เป็นช่างเนี่ย มันโดดก
กระเป๋า 1457ครับ
ไปช่างกระเป๋าอะไรเท่าไหร่นะ
เอ้ยแป๊บนึงนะ1458ครับมีแก๊งไหมเอ่ย
มีน้ำ
เอ่อ900ครับ ขอบคุณครับ
น้ำ